เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมในช่อง Killer Ranger นะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวกัน ไอ ดี สองกันนะผมซึ่งมีคนขอมานะผมว่าให้รีวิว ไอ ดี นี้หน่อยนะผมอ่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะผม อ่า ไอ ดี สองนะผมอ่าทีมหลักที่ผมจะ พี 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 นะผมก็ปกตินะผมอ่าปกติถ้าไม่ ไม่มีทีมที่แบบไม่มีตัวบินฝั่งข้ามไม่มีตัวบินเนี่ยคือผมจะใส่โยมิแทนเจ้าอัศวินหมากรุกนะผมโอเคนะผม โอเคนะผมก็ตัวแรกนะผมฮิมาโอรินะผมแล้วก็ชินจังนะก็เป็น คู่ตัดแร่ที่แบบโหดมากๆเลยนะผมอ่ายังติด meta อยู่นะผม แล้วก็เต่าเลนนะผมอ่าเต่าเลนก็เพิ่งปั้น max ไปนะผมอ่า ถ้าใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้นะผมเต่าเลนนะเพิ่งปั้น max ไปนะผม เอ่อแล้วก็เป็น meta แบบว่าหยุดศัตรูจัดการด้วยนะผมสามารถใช้ combo คู่กับหนืดได้นะ แล้วก็โทวะนะผมเป็น combo ตัดแร่นะผมเป็นตัวสลับด้วยนะคือเป็นตัวแบบ ขวางขวางศัตรูไว้นะผมอืม แล้วก็เจสเจมส์ซอสนะผมก็เป็นสามคู่เทพมหากาฬนะผมอ่า ก็ปั้น max เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ่า แล้วก็อ่าอนุบิสนะผมตัวใหม่ที่ผมเพิ่งจับได้เลยนะผมอ่าถ้าใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้นะผมคลิป สุ่มอนุบิสอนุอนุบิสนะผมอ่าใน ไอ ดี สองนะแล้วก็อดัมนะผมก็เป็นตัวชนนะผมอ่าซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า ดีพอๆกับเมลิโอดัสเลยนะผมเผลอๆดีกว่าด้วยนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่กว่านะผม โอเคนะผมก็ทีมหลักเรารีวิวกันไปแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ ไปดูกันที่คลังก่อนนะผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะผมอ่าคลังเนี่ย เรากันไล่กันดูกันที่กบกันเลยนะผมอ่ากบฟ้าเนี่ยก็มีอยู่ที่สามตัวนะผมก็เพราะก็เพราะว่าเพิ่งปั้นอ่าเจ้าเลนไปนะผม ส่วนกบ hyper เนี่ยก็เอ่อ ไม่มีเลยสักตัวนะผมเพราะว่าเพิ่งปั้นเจมืด max ไปนะผมอ่าเพราะว่าทีมนั้นไม่อัดนะผมก็ ก็ไม่อยากให้ซ้ำซ้ำคลิปมันซ้ำเยอะนะผมคลิปเจมืดผมปั้นเจมืด max เยอะแล้วไงเออ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ตัวนะตัวในคลังนะผมตัวในคลังก็มีเอ่อเจ้ามูนดาร์คฮีโร่นะผมอ่าแล้วก็ เสือขะเสือดำนะผมเป็นพีร้อยนะผมอ่าพีร้อยนะ แล้วก็เอลิสนะผมมีเอลิสด้วยนะผมแต่ไม่เล่นนะ เอ่อแล้วก็มี มีบิวนะผมอ่าเป็นโคลาโบน่าจะอุลตร้าแมนหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ่อแล้วก็ ชาโดว์มูนนะผมว่าก็มีตัวเก่าเยอะอยู่นะผมแล้วก็มีเซรีหน้าไม้ด้วยนะผมอ่าแต่ไม่เล่นนะปกติเมื่อก่อนเนี่ยเล่นอยู่นะผมเล่นเป็นแบบติดทีมหลักเลยนะผมแต่พอแบบตัวใหม่ๆผมจับได้ตัวใหม่ๆผมก็เอาออกทีมนะผมแล้วก็มีฮอกกี้นะผมเอาไว้กันพวกเซรีแม่มดนะ แล้วก็หมอมูลหมอดูนะผมเป็นตัว buff คีนะแล้วก็มีแม่มดด้วยนะผมแล้วก็มีตุ๊กตาหิมะด้วยนะผม มีคิริวนะผมอ่ามีคิริวนะเออตัวนี้ก็เก่าอยู่นะผมแต่ลีกสูงๆเนี่ยเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะผมเพราะเจอท่าน้ำแบบ ฉี่ทีก็ตายแล้วนะเออต้องเกียร์ต้องแข็งจริงนะผมแล้วก็มีโคนี่นักเรียนนะผม แล้วก็บอสเคนะผมแม็กนะแล้วก็อินุยชะนะผมเออ แล้วก็มีเอ่อเจ้าเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดหรือไอโบบินนั่นเองนะผมอ่า แล้วก็มีมุนดูยางนะผมอ่ามุนยาง max นะแล้วก็มีอามาเทสึ max อีกตัวนะผม เอ่อไอ้นี่เนี่ยเอ่อแสงมืด max max ผม max ห้าตัวนะผมอ่าแสงมืด แสงมืดผม max ห้าตัวนะแล้วก็มีเอ่อบาวซานต้าด้วยนะผมแต่ไม่เล่นนะผมเออเพราะตัวมันตีบ้านไม่ค่อยแรงนะเออ แล้วก็มีบางตัวตลกนะผมเป็นตัวสะท้อน damage นะแล้วก็ริวนะผม damage ไม้นะผมเออริว แล้วก็มีเอ่อลิงคลัสนะผมแต่ลิงคลัสเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วนะผมตก meta แล้วนะแล้วก็ โยมินะผมอ่าก็ปัจจุบันก็ใช้อยู่นะผมเออติดทีมหลักด้วยนะผมเพราะเป็นตัว buff เพิ่ม damage แล้วก็ buff อมตะวิ่งไวด้วยนะผม อ่าส่วนเป็ดเนี่ยก็คือผมเก็บไว้ทำพีร้อยอยู่อยู่นะผมเออเป็ดเป็ดนะ แล้วก็มีทนายด้วยนะผมอ่าทนายนี่ก็คือไอดีต้องเก่าจริงนะผมคือทนายเดี๋ยวนี้หายากจริงนะผมทนายนะแต่ผมมีอยู่นะแต่ผมไม่เล่นนะผมเพราะว่าไม่มีงานใส่ให้มันนะผมถ้ามีงานเนี่ยผมเล่นแบบ สตันมันกันเลยทีเดียวทีเดียวเลยนะผมเออ เอ่อตัวที่แบบแล้วก็มีมูลผีจีนด้วยนะผมเอาไว้กันเอ่อ ไอเจ้ากบบินนะผมอ่ากบบินนะ อ่าตัวที่เหลือก็อ่ามีโทวาแม็กอีกตัวด้วยนะผมตอนนั้นผมบ้าคลั่งนะผมปั้นโทวาแม็กสองเลยนะผม เออคือแบบบ้า meta จัดๆเลยนะ แล้วก็มีเอ่อมีเดนิสพีร้อยด้วยนะแล้วก็มีเอเลนนะผมอ่ามีเอเลนนะก็เป็นตัวจากโคโลโบไททันนะผมปั้น max เป็นที่ร้อยนะ ก็มีตัวอีกอ่ะ มีซึบาสะก็ตัวเก่าอะนะผมเออจากโคโลโบอะไรก็น่าจะซากุระหรือเปล่าปกรณ์นำนะอ๋อปกรณ์นำนะผมเออ แล้วก็มายะนะผมมายะนี่ก็เก่ามากเลยนะผมมายะนะผมเป็นตัว buff อมตะเลยนะ แล้วก็ดาวินชีนะผม น่าจะมีทุกทีมอยู่แล้วนะผมดาวินชีนะมันหาง่ายนะผมจากในกาชานะ เอ่อแล้วก็มี น่าจะมีแค่นี้แหละนะผมที่เหลือก็เป็นพวกตัวพีร้อยที่ผมไม่ทำนะเพราะผมไม่มีเวลาเล่นนั่นแหละนะผม ผมก็เลยขี้เกียจนะ เดี๋ยวสะสมไว้แบบดองไว้อย่างเยอะเลยนะผมอ่า พวกตัวแบบโคโลโบเก่านะผมเออ เนี่ยนาราคุผมก็ไม่ทำนะผมเออนาราคุนี่ทำยากสุดนะคือมันแบบต้องอัพเป็น hyper ด้วยนะผม โอเคที่เหลือน่าจะหมดแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูแสงมืดกันดีกว่าอ่าแต่แสงมืดเรายังไม่ให้ดูเลยนะผมว่าแสงมืดมีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าตัวนั่นเองนะผมอ่ามีสิบห้าตัวน่าจะสิบห้าแหละ สามหก เก้าสิบสองสิบห้าตัวมีทั้งหมดสิบห้าตัวนะผมอ่า โอเคนะผมอ่า ส่วนตัวบินนะผมอ่าตัวบินนะตัวบินก็มีทั้งหมดเอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะผมน่าจะเจ็ดตัวนะโอเคนะผมน่าจะเจ็ดตัวนะผม เอ่อตัวส่วนตัวใหม่ไอ้เจ้า โคนี่ไอ้โคนี่ไฟนะผมยังเรายังไม่มีเลยนะขาดน่าจะขาดแค่ตัวเดียวตัวเดียวนะผมในบรรดา ตัวบินนะผมอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคนะผม แล้วก็ไปดูกันที่อะไรอีกอะอ่าส่วนเก้าดาวผมว่ายังไม่มีนะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตแผนมาใหม่นะผมก็ต้องเก็บอีกนานนะเลยนะกว่าจะได้แบบเก้าดาวนะผม ตัวแรกเก้าดาวก็น่าจะเป็นอนูบิสนะเพราะผมสุ่มได้ตัวเดียวนะผมอ่า แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะผมอ่าสำคัญนะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อที่เกียร์เลยนะผม เกียร์เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะผมสำหรับช่องหน้าช่องกลางนะช่องนั้นก็มีเกียร์กระดูกนะผมเมื่อกี้กระดูกเกียร์จากโคลโบเอ่อ ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจำไม่ได้นะ เอ่อมีสองชิ้นนะผมแล้วก็มีเกียร์กระบองไฟฟ้านี่ก็ถือว่าดีเลยนะผมอ่าแล้วก็เกียร์ดาบนะผมจากการ up level เป็นเวล L นะผม แล้วก็เกียร์จันทราจากรอบจันทรานะผมอ่า แล้วก็เกียร์กบนะผมเกียร์กบอีกหกชิ้นนั่นเองนะผมก็เป็นเกียร์ที่สุ่มได้ทั่วๆไปนะผม เกียร์กบนะเออ แล้วก็เกียร์เอ่อรอบชิโนบุหรือเปล่านะผมผมไม่แน่ใจนะผมอ่า แล้วก็เกียร์คริสต์มาสนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะผมมีเจ็ดชิ้นนะผมอ่ะดีนี้เนี่ยมีเกียร์คริสต์มาสค่อนข้างน้อยนะผมอ่า โอเคที่เหลือก็น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะผมอ่าอ่ามีเกียร์ limited ด้วยนะ มีเกียร์พวกเอ่อเกาะหมวกเพกาซัสด้วยนะสองชิ้นนะผมแล้วก็มีพวกไม้เบสบอลนะผม มีหอกของเมดูซ่านี่ก็ใช้อยู่นะผมใส่โยมีนะ แล้วก็ไททันซอนนี่ก็ถือว่ากลางๆนะผมไม่ดีมากนะ ดาบเขี้ยวมังกรนี่ก็ถือว่าโอเคนะผมเออ ไอ้ดาวกระจายขนนกนี่ก็เฉยๆนะผมแต่ผมนะ โอเคที่เหลือก็ช่องหน้าก็มีประมาณนี้เลยนะผมอ่า ส่วนช่องกลางนะผมก็มีเอ่อชุดส่วนคีออนนะเป็นรอบของโคลาโบริมุรุนะผมแล้วก็ มีเกียร์อนุบาลฟุตบะเอ่อสี่ชิ้นนะผมมันก็ไม่น่าเป็นรอบของ รอบอะไรผมก็จำไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าใช่รอบชิงชินจังหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะผม โอเคนะผมก็แล้วก็ถุงเท้าชินจังนะผมมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะผมเกียร์นี้ค่อนข้างดีดีมากๆนะผมมันลดแร่นะอ่าแต่ไม่มีพลังชีวิตนะเสียดายอย่างหนึ่งนะผมถ้าเปลี่ยนหลบหลีกเป็น พลังชีวิตเนี่ยจะดีนะผมแต่เกียร์นี้ก็เหมาะก็เหมาะใส่กบบินได้อยู่นะผมเกียร์นี้นะ แล้วก็มีชุดไซโกะนะผมชุดนี้ดีสุดแล้วในสายในในสายป้องกันของผมนะไอดีนี้นะผม แล้วก็มีเกียร์ชุดสุริโอนาสามชุดนะผมแล้วก็มีเกียร์กางเกงเรียวนาสองชิ้นนะแล้วก็เกียร์ เกียร์ที่แจกฟรีอีกสามชิ้นนะผมเป็นรองเท้าเรียวนาแล้วแล้วก็เกียร์หมวดสุดแกร่งเอนาอีกหนึ่งชิ้นนะผม โอเคแล้วก็มีโล่ของดากอนด้วยนะผมสามชิ้นนะถ้าเป็นเกียร์เก่าแล้วนะผมผมก็จำไม่ได้นะผมนะว่าสุ่มตอนไหนนะ แล้วมีเกียร์คริสต์มาสเสื้อซันต้าคริสต์มาสนะผมอ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมีสิบสองชิ้นนะผม แล้วก็มีเกียร์ฮาโลวีนอีกสองชิ้นนะผมอ่าเป็นเกียร์รถแร่นะผมยังไม่ใส่ใครนะ ที่เหลือน่าจะเกียร์ฟรีนะผมโอเคไม่มีแล้วมากครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่องหลังเลยนะช่องหลังก็ค่อนข้างสำหรับผมนะคือไอดีเนี่ยขาดช่องหลังค่อนข้างหนักเลยนะผมคือช่องหลังเนี่ยคือรถแร่แทบไม่มีเลยนะผมกระดิ่งก็น้อยมากๆเลยนะ อ่าซึ่งมีมีเกียร์น้ำเต้านะผมเสียดายรอบนั้นนะคือจับไว้ได้เกียร์ติมนะผมโหเสียดายจัดๆเลยอะคือเติมไปค่อนข้างเยอะเลยนะผมอันนี้นะ น่าจะเลิกเติมเลิกเติมตอนช่วงจริงจังหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเออ โอเคนะผมก็มีน้ำเต้าชาแมนวอฟนะผมอ่ามีห้าชิ้นนะผมมีห้าชิ้นนะ แล้วก็มีเอ่อชีสแสนหวานสามชิ้นชีสแสนหวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมเออ แต่ถ้าเปรียบลบ skill จะดีกว่านี้นะผมเออ โอเคแล้วก็ก็มีเกียร์ แจกฟรีนะผมอันนี้เกียร์นี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมเออแล้วก็มีเกียร์ปากกาเลียวนาดนะผมสองชิ้นนะ แล้วก็มีเกียร์กล่องเลียวนาดสองชิ้นนะผม แล้วก็มีเกียร์พวกหกดาวก็ที่แบบใช้ค่อนข้างโอเคอยู่นะผมแต่ไม่มีรถแร่นะสามารถใช้ใน Guild Wars ได้อยู่นะผม อ่าอันอันนี้เกียร์อันนี้ค่อนข้างดีนะคืออีวาเอสเดเนี่ยเออคือมันแบบต้าหลบรถแร่ด้วยนะผม เออเป็น เกียร์รถแร่น่าจะเป็นรองจากเก้นหรือเปล่านะน่าอาจจะเป็นรองการจากเก้นนะผมจากเก้นนะคือจากเก้นมันดีสุดในในเกียร์แบบหกดาวธรรมดานะ เกียร์นี้อาจจะเป็นรองก็ได้นะผมผมไม่รู้ว่าเกียร์ไหนมันลดแร่ ลดแร่มากกว่านี้นะผมถ้ามากกว่านี้ น่าจะจากเก้นนะมีแค่อันเดียวนะผมเอออันนี้น่าจะเป็นแบบรองๆนะผม โอเคเกียร์นี้มีสามชิ้นนะผมแล้วก็มีเกียร์คริสต์มาสทั้งหมดเอ่อหกชิ้นนะผมเออหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะผมมีหกชิ้นนะ แล้วก็มีเกียร์ ที่ประดับของชุนลีนี่ก็ถือโอเคนะโหให้ต้าหลบแบบโคตรเยอะเลยนะผมใช้ใน Guild Wars ผมแบบใส่รวยนะผม โอเคนะผมที่เหลือก็เป็นเกียร์ธรรมดานะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็รีวิวกันจบแล้วผมสำหรับเกียร์กับตัวนะผม ส่วนเอ่อ หอคอยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูหอคอยแล้วกันนะผม หอคอยเนี่ยไอดีเนี่ยผมก็ไต่ถึงแปดสิบสองเองนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยจะไต่นะผมขี้เกียจไต่นะผมเอาจริงๆนะถ้าผมไต่ป่านนี้เก้าสิบแล้วนะผมถ้าผมขยันไต่ทุกวันนะแต่มันติดแบบติดงานค่อนข้างเยอะเลยนะผมเออก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างนะผม โอเค ส่วนเอ่อฮะส่วนกิลนะผมอ่า ส่วนกิลเนี่ยก็คือเอ่อ ถ้าใครแบบว่าสนใจอยากเข้ากิลก็สามารถทักเฟซผมมาตามนี้ได้เลยนะผมอ่าชื่อเฟซชื่อ R I M U R U X Z นะผมก็คือริมลู X Z นะผมอ่าก็เป็นชื่อเฟซของผมนะ ก็สาสาขาเนี่ยสาขาหลักของผมเนี่ยก็จะรับเฉพาะแค่ master เท่านั้นนะผมก็ ตัว max อย่างน้อยนะผมประมาณเก้าถึงสิบตัวนะผมประมาณสิบตัวได้นะผมถ้าสิบตัวแล้วเกียร์ตึงเนี่ยก็ผมรับอยู่แล้วนะผมเออเพราะว่า สาขานี้เนี่ยคือมัน ขึ้น ยืน master นะผมกิลนี้นะผมสาขาหลักของผมนะยืน master แล้วก็บางทีก็ขึ้นลงตำนานด้วยนะผม เออ โอเคนะผมถ้าใครสนใจก็สามารถขอเข้ามาได้นะผม โอเคส่วนเอ่อ stage วิ่งนะผม stage วิ่งผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะผม ก็อยู่อันดับห้าหมื่นเลยนะผม <laughs> เพราะว่าวิ่งแค่สองรอบเองนะผม ก็ขี้เกียจวิ่งนะผม อ่าแล้วก็ stage พิเศษนะก็ ก็ยังไม่เคลียร์เลยนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปเคลียร์นะเออ โอเคส่วน stage หลักนะผมอ่าผมให้ดูหมดเลยนะ stage หลักเนี่ยก็อยู่ด่านร้อยสามนะผมอ่าเดี๋ยวผมก็ผมมีคลิปอัดไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมก็จะลงนะผมอ่าเดี๋ยวรอติดตามมันได้เลยนะผมเออ โอเคแล้วก็อ่าห้องทดลองนะผมห้องทดลองนะ ผมอาจจะไปไวนิดนึงนะผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ห้องทดลองก็มีแร่ ขาวอยู่ที่เก้าเต็ม max เลยนะผมอ่าประมาณสิบล้านขึ้นนะผม แล้วก็มีแร่ฟ้าอยู่ที่สี่ล้านแปดนะผมสี่ล้านแปดหมื่นนะผมอ่า ก็มีแร่ม่วงอยู่ที่แปดพันสามนะผมอาจจะน้อยหน่อยนะผม อ่าอันนี้ก็รีกระดานสักหน่อยนะผมโหกระดานไม่ค่อยดีเลยนะผม อ่าอันนี้ก็รีได้นะผมอันนี้ก็ผมอาจบางทีถ้าผมแบบขาดแคลนขนนกจัดๆเนี่ยผมก็อาจจะมาสุ่มไอ้เจ้า เพชรม่วงเนี่ยหาไอ้ขนนกก็ได้นะผมเออเอามาแบบเผื่อเอาไว้ไว้ในอนาคตเนี่ยอาจจะวิ่งนะผมอาจจะแบบใช้ขนนกในการวิ่ง stage วิ่งนะผม โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะผมผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะ อ่าส่วน ruby ตอนนี้ก็มีสามพันหกร้อยสิบ ruby นะผมอ่าก็ดองเรื่อยๆนะผมจนถึงรอบรันทาค่อย เอ่อจัดทีเดียวเลยนะผมอ่าโอเคเดี๋ยวเรา พี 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 กันปิดท้ายแล้วกันนะผม โอเค มา ทีมแรกโอ้โหแสงมืดแบบ max เยอะมากผมเราจะไม่สู้นะผม ทีมนี้เหมือนกันนะ คนไทยเราจะไม่ตีนะผมเออนอกจากคนไทยมาตีผมก่อนนะผมผมก็จะตีกลับนะผมอ่าก็จะได้แฟร์ๆกันนะผมเออ โอเคทีมนี้โอ้โหตัวบิน ผมก็อยากสู้นะผมผมเคยสู้ทีมนี้อยู่นะแต่แพ้นะผมเพราะแพ้ตัวบินเลยแหละประเด็นนะผม โอเคทีนี้นะผมโอ้โหตัดแร่ยับเลยนะผม มาเรามาสู้กันเลยนะผม ทีมนี้เราน่าจะพอไหวอยู่นะผมถ้าไม่โดนตัดแร่นะผมเออแต่ทีมพวกเพิ่มแร่ตัดแร่แต่ถ้าเกียร์เขาดีกว่าผมแพ้ได้เลยนะผม เออเพราะเกียร์ผมเนี่ยก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะผมก็เป็นเกียร์เก่านะ ค่าค่า status ก็มันก็จะเก่าไปด้วยนะผมเอออาจจะแบบสู้แพ้พวกเกียร์ใหม่ๆนะผม โอเค ไปนะผม ดาวชี่ถ้าดาวชี่แบบก๊อปติดรัวๆนี่ก็อาจจะแพ้ได้นะผม โอเคไหวอยู่นะผมเกมมืดทำงานหน่อย โอเคได้อยู่นะผม ทีมหลักก็อนุบิสแบบป่วนป่วนอยู่นะผมอ่าสร้าง summon ไอ้สร้างไอ้ศพฟาโรไปกัน ขวางศัตรูเขานะแล้วก็โทวาไปขวางอีกตัวหนึ่งด้วยนะผมถ้าผมเล่นเอเลนเอเลนด้วยเนี่ยผมก็จะขวางแบบตั้งสองตัวเลยนะผม เออแล้วก็มี summon ขวางด้วยนะ summon ของสล็อตแล้วก็ summon ของเจ้าอนุบิสนะผมก็เป็นสี่ตัวนะอืมแต่ summon ของอนุบิสเนี่ยมันอาจจะบางหน่อยนะผมอาจจะบางแต่ผมมันบางนะ แต่สล็อตเนี่ยมันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สล็อตน่าจะ น่าจะพอๆกันแหละนะผม summon เจ้าอนุบิสกับสล็อตนะ โอเคทีมแรกเราก็ชนะแล้วนะผม ทีมที่สองเราไปต่อเลยนะ ทีมที่สองเรายังไม่เจอทีมที่เราสู้ได้นะผมอ่าทีมนี้น่าจะไหวอยู่นะผมเพราะว่า ทีมเขาไม่มีตัว damage ที่แบบทำลายแผงหลังเราเลยนะผม โอเคทีมนี้เดี๋ยวผมเอาเจ้าโยมิออกแล้วใส่เป็นมูนฮอกกี้แทนแล้วกันนะผมเพราะเอาไว้กันเจ้าหม้อบินนะผม เออผมเราเขาจัดทีมแค่นั้นผมไม่รู้ว่าเขาวางกับดักอะไรไว้หรือเปล่านะผมแต่จะลองดูก่อนแล้วกันนะ นอกจากเกียร์เขาต้องเกียร์ถ้าถ้าผมแพ้แสดงว่าเกียร์เขาแข็งมากเลยนะเออหรือไม่ก็บอดโหดนะผมมีอยู่สองอย่างนะผม โอเค ได้อยู่นะผมได้อยู่ โอเคทีนี้ โอ้เขามีเจ้าไอ้นี่ด้วยนะผมแอลิสนะ แอลิสไอดีสองผมก็ยังไม่ได้เลยผมแต่ไอดีสามผมได้นะอิจฉาเหมือนกันนะผม อืม โอเคทีนี้น่าจะนิ่มเลยนะผมอืม บอทอาจจะอ่อนก็ได้นะอืมเดี๋ยวเรา เดี๋ยว ตีเสร็จตานี้เดี๋ยวก็ไปดูเกียร์ฝั่งข้างมาสักหน่อยนะผมอืม โอเคได้อยู่นะผม ชนะนะอืม เหมือนจะติดแค่กอบลินตัวเดียวนะผมเพราะกอบลินมัน เวลาตายเนี่ยมันสามมันยืนสิบวินะผมประมาณสิบหรือเจ็ดวินี่แหละนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูเกียร์ฝั่งข้างมาหน่อยนะ เกียร์ฝั่งข้ามเนี่ยก็เป็นเกียร์ก็ถือว่าเกียร์ โอเคนะผมสำหรับผมก็โอเคนะก็ไม่โหดอะไรมากนะผม แต่ก็กลางๆผมสำหรับผมนะไม่แข็งอะไรมากนะเกียร์ก็พอๆผมแหละนะผม แล้วทีมต่อไปนะผม ทีมต่อไปเนี่ยเหมือนเกียร์ เออเกียร์ผมโหดกว่านะเออดูจากทรงอะไรแล้วนะ เหมือนทีมนี้ตัวบินเขาจะแบกหรือเปล่านะผมผมก็ไม่รู้นะว่าขึ้นมา Master สองได้ไงนะผมเนื้อทีมแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าโปรหรือเปล่านะเออเพราะเกียร์สล็อตมันก็ไม่โหดเลยขนาดนั้นนะ ผมว่าดีสามผมยังเกียร์ยังเขายังตึงกว่าเขาอีกนะผม อืมแต่เขาขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็เรามารีวิวกันเสร็จแล้วนะผมแล้วก็ตี พี พี รีวิวกันทุกอย่างนะคือผมไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้วนะผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย